เปิดคอมช้า เข้าเกมไม่ทันเพื่อน เลิกหัวร้อน แล้วมาใช้ SSD ดีกว่า สวัสดีค่ะ Advice How to ค่ะ อยู่กับออมสินนะคะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง SSD ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนก็นิยมมาใช้งานกันเยอะมากๆแล้วด้วย การใช้งานเนี่ยโหลดไฟล์ได้ไวกว่าฮาร์ดดิสก์เยอะเลย ที่สำคัญขนาดก็ยังเล็กกว่าด้วย ไปดูเลย แบบที่ หนึ่ง SSD แบบ สองจุดห้า นิ้ว แบบนี้เนี่ยจะไซส์เล็กลงมากว่าฮาร์ดดิสก์นิดนึงนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือประมวลผลได้เร็ว แล้วก็เน้นการใช้งานความจุเยอะๆค่ะ แบบที่ สอง SSD M.2 ปรับขนาดไซส์ลงมาเหลือเล็กจิ๋วเลยค่ะ การทำงานหรือว่าการประมวลผลเนี่ยใกล้เคียงกับแบบแรก แต่ว่าราคาจะสูงขึ้น ใช้งานได้ทั้งกับโน้ตบุ๊กแล้วก็เดสก์ท็อปเลยค่ะ แบบที่ สาม SSD M.2 NVMe รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ M.2 เดะแต่เรื่องความไวเนี่ยมันต่างกันเยอะ อันนี้ไม่ได้ขิงนะเรื่องจริง การทำงานของ M.2 เท่านี้ใช่ปะคะ แต่ว่า M.2 NVMe นี่ก้าวกระโดดไวขนาดนี้เลย เรียกว่ากดปุ่มเปิดคอมกระพริบตาแป๊บเดียวคอมเปิดและเล่นเกมไม่หัวร้อนแน่นอน สายกราฟิกหรือว่าเกมเมอร์ก็เลยนิยมใช้แบบนี้กันมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่เลือกใช้ SSD ให้เหมาะสมก็ไม่ต้องหัวร้อนอีกต่อไป สั่งซื้อได้ที่ Advice นะคะ กับช่องทางออนไลน์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือว่าไปที่หน้าสาขาทั่วประเทศ รวมถึงสปปลาวก็ได้เหมือนกัน มีครบตั้งแต่โน้ตบุ๊กจนถึงอุปกรณ์ไอทีทุกอย่างเลย อย่าลืมนะคะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวเลยค่ะ